สวัสดีค่ะทุกคน ใครอยากหุ่นดีแบบนี้บ้างคะ ใครอยากหุ่นดีแบบนี้นะ ให้ทำแบบนี้นะจ๊ะ อันดับแรกคือนะคะ ใช้เข็มขัด เข็มขัดที่เขาเรียกว่าเข็มขัดอินฟราเรดนะคะ แพ็คเอวเราไว้ค่ะนะคะ เอวเราก็จะไม่ใหญ่ออกนะคะ แล้วยังไม่พอนะคะ มันจะเล็กลงเรื่อยๆ เนื่องจากสารอาหารที่เรากินเข้าไปนะคะ ไม่ไปเลี้ยง ไม่มีความสามารถไปเลี้ยงตรงจุดนี้ได้ เพราะว่าเราแพ็คมันไว้ เราห่อมันไว้นั่นเอง เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าคุณจะอ้วนอีกต่อไปหรือจะลงพุงนะคะ คุณใส่เข็มขัดนี้นั่งทำงานบ่อยๆนะคะ แล้วคุณจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมพุงฉันยุบลงนะคะ เอามาดูกันเลยนะจ๊ะ มาดูกันเลยค่ะ ใส่ก็ไม่ยากนะคะ มันจะมีความร้อนอยู่ตลอดเวลานะจ๊ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ นี่ เห็นไหม แฟบเลย แฟบเลยค่ะทุกคน เหี่ยวเลยค่ะทุกคนค่ะ ไม่แฟบธรรมดานะจ๊ะ เห็นไหม มันลดลงได้จริงๆนะทุกคน เฮ้ย เห็นไหม ดีจังเลย ดีจังเลย พุงเราแบนราบนะคะ แม้มันจะย้วยหย่อนอยู่ตรงนี้บ้างนิดหน่อยนะ ตรงนี้นะ มีบ้างนิดหน่อยไม่เป็นไรจ้า เพราะว่ามันอยู่ข้างในนะจ๊ะ เราไม่ได้ไปแก้ผ้าให้ใครที่ไหนไม่เหมือนอาจารย์แม่นะ แก้ผ้าให้คนทั่วโลกดูนะคะ แก้ในส่วนที่ถูกกฎหมายนะจ๊ะ ไม่ได้แก้ในส่วนที่ผิดกฎหมายเลย นะจ๊ะ นี่ถ้าคุณสนใจนะคะ อยากหุ่นดีนะ อยากมีเอวนะ อยากมีสะโพกโชว์ออกมาบ้าง บางคนน่ะเป็นคนมีสะโพกอยู่แล้ว แต่ว่าเอวมันใหญ่ค่ะ พอเอวมันใหญ่มันมองไม่เห็นสะโพก สะโพกมันไม่โชว์ออกมา ดังนั้นถ้าคุณนะ ถ้าคุณลดเอวลดหน้าท้อง สะโพกคุณจะออกมาเองค่ะทุกคน มันจะดูดีมีหุ่นนะคะ โอเคนะคะ มาบอกข่าวดี ว่าคุณไม่ต้องกลัวเรื่องอ้วนอีกต่อไป คุณตัดปัญหาการลงพุงออกไปเลยนะคะ ถ้าคุณเชื่อใจอาจารย์แม่ว่าอาจารย์แม่มาแล้วบอกความจริงไม่ได้มาโกหกนะคะ นี่จ้า เข็มขัดอินฟราเรดมีทุกไซส์นะคะ ไซส์ไหนก็มีนะคะ ไซส์ เอ็กซ์ แอล ไซส์ L ไซส์ M ไซส์ S วันนี้ขอเน้นเลยว่าสุดยอด โดยไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่ร้อน โดยไม่ต้องกลัวว่าเหงื่อจะไม่ออก โดยไม่ต้องกลัวว่าจะไม่รีดไขมัน เพราะว่ามันร้อนโดยอัตโนมัติของมัน บางคนใส่ไปสิบนาทีก็ร้อนแล้ว บางคนถึงเกือบชั่วโมงนะคะ แล้วแต่ไขมันของแต่ละคนว่า แล้วแต่เส้นประสาทของแต่ละคนนะคะ อันนี้ก็คือไม่แน่นะคะ ที่แน่ๆนะคะ ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงร้อนแน่นะคะ แล้วใส่เป็นประจำนะคะ จะทำให้คุณนั้นมีสุขภาพที่ดี ห่างไกลจากโรคเบาหวานไขมันความดันนั่นเองนะคะ เพราะว่าไขมันไม่ได้สะสมในตับในท้องของเรานะคะ เพราะฉะนั้นมาฝากเข็มขัดดีๆไว้ในอ้อมใจของคุณนะจ๊ะ ใครจะสั่งซื้อเอาแคปแคปแคป แคปได้เลยจ้า แคปได้เลยจ้า นะ ใครอยากมีเอวที่เล็กลง ใครอยากมีหน้าท้องที่เล็กลง มาสั่งมา เส้นเดียวสี่ร้อยยี่สิบ สามเส้นเก้าร้อย สองเส้นเจ็ดร้อยยี่สิบบาท เก็บเงินปลายทางได้ค่ะ ไม่คิดเพิ่มค่ะ แล้วจะบอกว่าใส่นอนหลับลึกได้อีก เพราะว่าท้องเราจะร้อนๆนะคะ การที่ท้องเราร้อนๆทำให้ไม่มีลมในท้องนั่นเอง เหมือนบางคนป่วยนะ เป็นโรคนู้นโรคนี้ เวลาจะนอนต้องกินยาหอมก่อนนอนนะคะ เพราะว่าลดลดกรดลดแก๊สของตัวเอง แต่ถ้าคุณได้พันอันนี้นะ มัน มันดูแลตับไตเราไปเลย คือเราไม่ต้องไปกินยาเยอะนะคะ เราไม่ต้องไปกินยาเยอะ นี่คือวิธีการใส่จ้า นี่คือวิธีการใส่จ้า แพ็คไว้มันไม่ออกมาแน่นอน ไขมันไม่ออกมาแน่นอน มาไม่ได้ค่ะ มันจะต้องไปที่อื่นค่ะ นี่ เส้นเดียวพอไหม ไม่พอหรอกค่ะ อาจารย์แม่ไม่พอค่ะ อาจารย์แม่ตอนนี้เอวเหลือยี่สิบสองทุกคน จากเอวยี่สิบหก สองเดือนที่แล้วอ่ะ โอ้โห ลงไปสี่นิ้ว สี่นิ้วนี่เกินไปแล้ว ลงไปเยอะเลย ในชีวิตเคยเอวยี่สิบสอง ตอนนั้นอายุก็ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบ ยี่สิบห้ามั้งคะ อืม แล้วมาเจออีกทีนะ ตอนอายุหกสิบห้านี่โห รักตัวเองมากเลยอะนะคะ แพ็คไว้เลยค่ะ แล้วก็ไปทำงาน ไม่ปวดหลังปวดเอวด้วย เพราะว่ามันมีอินฟราเรดรักษาเราเหมือนเราใช้ลูกประคบรักษาตัวเองนั่นเองค่ะ นะคะ โอเค สบายใจแล้ว พร้อม พร้อมลุยค่ะ หกสิบห้า ก็ซ่าได้ เพราะว่ารักสุขภาพค่ะ เพราะว่าค้นคว้าค่ะ หาแต่สิ่งดีๆให้ตัวเองค่ะ แล้วก็นำมาบอกต่อค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรัก เรื่องหัวใจ โดยเฉพาะเรื่องเงิน มาเลยจ้า ปรึกษาได้ทุกอย่างจ้า นะคะ สุขภาพเหรอคะ หน้าท้องใหญ่เหรอคะ เป็นโรคอะไรคะ นะคะ หน้าท้องใหญ่อ้วนเนาะ ผิวเหรอคะ ไม่ตึงเหรอคะ ผิวย่น ผิวดูแก่เกินวัยอะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะ ปรึกษากันได้ นี่พูดเรื่องจริงนะ ไม่ได้พูดเล่นนะ ไปก่อน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บจ้า หกสิบห้าก็ซ่าได้จ้า จุ๊บจุ๊บ